ดูชาวบ้านเขาตักปลาครับ ปลาน้ำไหล กระโดดอย่างนี้เลย เห็นตัวไหมครับ แหม เขาตักออกอย่างนี้เลย ดูปลากระโดดครับ เดี๋ยวผมซูมมาดู แหม กระโดดเขาอย่างนี้เลย ง่ายๆ เลยครับ โอ้ ปลากระโดด แหม กระโดดอย่างครับ ยอดครับ พี่น้องเรา น้ำไหลครับวันนี้ สุดๆ นี่ โอ้ แดงคักเนาะพี่เนาะ <laughs> แดงงี้ทุกปีเลยไหมครับ โอ้ ตอนน้ำมาไหม สะออนปลาครับ ปีไข่เดียว สุดๆ สุดๆ สุด มาแขวนเบ็ดครับ เออ ปลาขาวไหม นี่ เต็มกระสอบเลย
ไอ้ปลากระโดด
ดูปลากระโดดเนี่ยตา โอ้โห อย่างสวยครับ ยาแดงหลาย นี่ดูกระโดดดู เออ เอาอย่างนี้เลยนี่ตา ปัด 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 แกะ แหม อย่างคักเนาะครับ แต่ปลาขาวอย่างคักครับ แต่ละคน นี่ดักเอางี้เลย ชาวบ้านก็ดักครับ ก็จะโดดถึงกันนี่ โดดขึ้นเลยครับ ไม่ต้องหว่านยาก โดดขึ้น โดดขึ้น เอ้ย ไม่ต้องหว่านยากเลย ไม่ต้องหว่านยากเลย ฝั่งนู้นก็มีครับ สะออนครับ หน้าน้ำมา เออ เห็นครับ สะออนปลาเขาครับ